โอ้ ได้ที่แล้วนะจ๊ะทุกคน นี่น่ากินมาก สุดยอดนะคะ Auszogne นะคะ ปาท่องโก๋เยอรมัน ปาท่องโก๋เหมือนปาท่องโก๋ที่ไทยทุกคน
มือต้องทำงานด้วยเนี่ยนี่
นะ เดี๋ยวแป๊บนึงอยู่ ด้านหลังอีกอะ
นะนี่ไง
ด้านหลังพลิกหน่อยพลิกด้านหลังอีกหน่อยสักหน่อยไม่อีกด้านนี้นะมันขาวอยู่เนี่ยเห็นป่ะนะ
ไม่มันก็เป็นอย่างนี้สิ
เอาเหรอ
นี่เขาก็เป็นอย่างนี้ไง
เอาเหรอ
เออ เขาต้องเป็นอย่างนี้เขาไม่ใช่เอานี่หมดนะ
อืม โอเค โอ้สุดยอดนะจ๊ะ
รู้สึกว่าแป้งมันจะอันนี้ไปไงแป้งอีกยี่ห้อหนึ่ง
มันแข็งไป
มือช่วยเลยเอามือพลิกไปเลยมือถืออันเนี้ยเออ
นะ เราต้องนี่นะคะทุกคนเราต้องกลับด้านบ่อยๆมันก็จะเหลืองหอมนะคะ เหลืองหอมมากเลยอ่ะ
ต้องใช้น้ำปั่นน้ำตาลทรายธรรมดา
นี่ โอ้สุดยอดนี่
ไปไหนล่ะ
ลุงไปเทล่า
แต่เราทำอะไร
ไม่รู้มันไปดูอะไรมั้ย
ทุกทีมันไม่เคยมาใช่ไหม
ไม่มันนานแล้วนั่นไม่เคยมา มันหลง โคกมาได้ไงไม่รู้ จัดไป ตัวค่อยเหม็นอีกแล้ว ทำกับข้าวเนี่ยเป็นแม่ศรีเรือนเนี่ยตัวเหม็นหัวเหม็นนะ เมื่อไหร่จะได้เป็นคุณนายแล้วเนี่ยเนาะ จะได้ไม่ต้องทำกับข้าวนะ
ไปเถอะ
นะพอแล้วเหรอ
เออเอา เดี๋ยวให้อันนั้นมันสีน้ำตาล
Wie geht's dir? Alles gut? Warst du in
Ungarn.
Ungarn oder was?
Mai.
Hä?
Mai.
Fährst du jetzt?
Dienstag.
Ist gut.
Nächste Woche.
Arbeitest du noch oder nicht mehr?
Was?
Nicht mehr. Arbeitest du nicht mehr, oder?
Zu Hause.
Oder bist du schon Rente?
Da arbeiten mit Keller zusammen.
Aber nur
Mit Keller.